สวัสดีจ้าครับ ตื่นแล้วครับ ตื่นแบบงวงเงียที่สุด ปวดหัวมาก มันตื่นหลายรอบอ่ะ มันเลยปวดหัวแบบ ตื่นตื่นนอนนอนหลับกูปวดหัวมากเลยอะตอนเนี้ยเชื่อกูไม่อยากเป็นแบบพ่อเลย คือสาเหตุหนึ่งของการเส้นเลือดสมองตีบนะ แล้วก็การที่เป็นความดันอะไรเงี้ย คือการที่นอนไม่เพียงพอ หรือว่าแบบตื่นไม่ดี นอนไม่ดี กูก็พยายามจะละเมียดกับการนอนใช่ปะที่มึงเห็นกูบ่นๆบ่อยๆอะเรื่องการนอนของกูอ่ะก็คือกูอ่ะ concern เรื่องนี้มากๆ เพราะว่าตัวอย่างคือทั้งพ่อทั้งอาม่าอะไรเงี้ยคนในครอบครัวกูอ่ะหลายคนอ่ะเขาเป็น กูก็เลยไม่อยากเป็นด้วยแต่ว่าวันไหนที่กูเป็นแบบนี้กูจะรู้สึกแย่กับตัวเองมากเลย เพราะว่าเข้าใจไหมว่าแบบกูเห็นตัวอย่างแล้วกูไม่อยากเป็นแบบเขา กูพยายามจะนอนให้มัน stable นอนในเวลาที่ ควรนอนถึงนอนในเวลาที่ไม่ควรนอนก็ควรนอนให้เพียงพออะไรเงี้ยในมุมมองกูนะ ยกเว้นแต่มันมีเหตุจำเป็นอย่างเช่นต้องทำงานอย่างเงี้ยก็จะฮึบขึ้นมาซะหน่อย แล้วก็ ค่อยหาเวลาพักผ่อนที่ไม่ให้สมองเครียดไม่ให้ตัวเองเครียด แต่ตอนนี้กูยังปวดหัวหนักมากอยู่เลยแต่ก็ไม่เป็นไรตื่นมาละเพราะว่ากูนอนไม่หลับละ แก้ไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยว ก็คงไปเปลี่ยนน้ำน้องจูเลีย นะต้นหอมแดงของเราแล้วก็เริ่มวัน หาอะไรกิน น้องจูเลียเนี่ยตอนนี้ครบอาทิตย์แล้วใช่ไหมแต่ว่า กูรู้สึกว่าเอ้ยมันยังตัดกินไม่ได้ว่ะจากการประเมินของกูนะก็เลยคงเว้นไว้นั่นแหละอย่างที่เคยบอกไปเมื่อวันที่2ที่3มั้งรู้สึกว่าครบอาทิตย์กูก็คงยังไม่ตัดกินเพราะว่า มันก็ยังยาวไม่เพียงพอแต่ว่าตอนนี้มันก็ยาวแล้วแหละ กลิ่นเนี่ยแบบหอมแบบหอมเลยหอมแดงเลยอ่ะ ยอดเยี่ยมนี่ใส่แค่น้ำเลยนะไม่ได้มีดินไม่ได้มีอะไรแต่กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ายังไม่ได้ไปอ่านว่า mechanic ของตัวการทำงานไอ้เหี้ยลึกซึ้งอีกแล้ว พูดเหมือนแบบไอ้เหี้ยเล่นเกมแต่จริงๆไม่ใช่กูยังไม่ได้อ่านว่าทำไมหอมแดงถึงมีแค่น้ำแล้วมันก็เจริญเติบโตได้หรือแต่ว่าถ้าในมุมมองกูวิเคราะห์ตอนนี้ก็คือไอ้ตัวหัว มันเป็นน้ำตาลอยู่แล้วน้ำตาลของตัวมันเองมันก็แค่ต้องการน้ำลำเลียงขึ้นไปแล้วหัวมันยังไม่ได้แห้งไม่ได้อะไรอ่ะมันก็เก็บน้ำเก็บน้ำแล้วมันก็ผลิตน้ำตาลอยู่ในตัวเองมันก็เลยพอจะเลี้ยงอีกอย่างหนึ่งมันเป็นพืชใบด้วยมันไม่ใช่พืชหัวจริงๆมันเป็นพืชหัวนี่หว่าแต่ว่าพอเราเลี้ยงอย่างเงี้ยเรากินเลี้ยงกินใบใช่ไหมมันก็เลยสามารถเติบโตแบบนี้ได้มั้งแล้วก็จากตั้งแต่รอบที่แล้วนะที่กูเลี้ยงต้นหอมแดงมาจนมาถึงรอบเนี้ยกูคิดว่าต้นหอมแดงเนี่ย แม่งมีกลิ่นที่แบบแรงกว่า ต้นหอมธรรมดาต้นหอมแบบต้นหอมเล็กๆสีขาวๆอ่ะถ้าสมมติว่าพวกมึงอยากจะแบบคนที่ชอบกลิ่นต้นหอมชอบแบบกลิ่นหอมจัดๆเนี่ยก็ตอบโจทย์กับอีกอันหนึ่งที่ดูพิเศษก็คือต้นกระเทียม ต้นกระเทียมไอ้ตรงใบกระเทียมอ่ะมันจะให้กลิ่นที่แบบค่อนข้างพิเศษแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบต้นหอมก็เลือกว่าไม่ใส่ไปเลยดีกว่าง่ายกว่า นะก็ประมาณนี้ไปไปไปเริ่มวัน อ่ะกูตื่นแล้วหลังจากที่ปวดหัวใช่ไหมกูก็หลับไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็อันนี้สั่งข้าวมากินสั่ง KFC ปวดหัวแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะตอนนี้ได้นอนก็โอเคขึ้นเท่ากับว่าวันนี้ทั้งวันกูนอนทั้งวันเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยว ขึ้นไปก็คงไปกิน KFC แหละวันนี้ ขอนอนพักผ่อนเดี๋ยวกูจะอธิบายเรื่อง สาเหตุของเส้นเลือดตีบอะไรพวกนี้ให้พวกมึงฟังแล้วกันนะเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนโอเคกูติดไว้ว่ากูจะมาอธิบายเรื่องทำไมถึงเป็นเส้นเลือดในสมองตีบใช่ไหมอันนี้เป็นประสบการณ์จากพ่อกูนะพ่อกูเป็นแล้วกูก็ได้ดูแลพ่อจริงๆแล้วเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยหมออธิบายกูว่ามันเกิดได้จากหลายสาเหตุแต่หลักๆก็จะเป็นเรื่องความดันแล้วก็การกินเหล้าสูบบุหรี่อะไรเงี้ยรวมถึงการสาเหตุของการเกิดความดันก็คืออาหารประเภทพวกไขมันซึ่งนี่แหละก็คือสาเหตุที่กูพยายามดูแลการนอนแล้วก็การกินให้โอเครวมถึงออกกำลังกายแต่ว่ากูก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีอะนะแต่ว่าพอกูตื่นนอนแล้วปวดหัวกูจะรู้สึกว่ากูมีปมอะ <laughs> คือแบบมันจะต้องแก้ไขเรื่องนี้สำหรับกูนะมันจะต้องแก้ไขเรื่องนี้ให้ได้ไปเรื่อยๆแล้วให้มันซัสเทนไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้กูอะไปเป็นแบบพ่อหรือ หลายๆคนที่อยู่ในครอบครัวกูที่เขาเป็นอันนี้ก็อยู่ๆวันนี้ก็ตึงเนาะอยู่ๆวันนี้ก็ซีเรียสแต่ว่ามันก็นิดนึงอะเพราะว่าเพื่ออันนี้ก็เตือนๆทุกคนไว้แล้วกันที่สำหรับทุกคนที่ดูก็ใครที่ดูก็ระมัดระวังตัวเองนิดนึงถ้ายังใช้ชีวิตแล้วมันยังรู้สึกโอเคได้ก็ใช้ไปก่อน <laughs> แต่ว่าถ้าวันไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคแล้วว่ะก็ ลองปรับพฤติกรรมจริงๆแล้วอ่ะไอสิ่งที่เราเรียนรู้กันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะที่กินอาหารให้ครบ5หมู่พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ย ไอ้3อย่างเนี่ยมันเป็นเบสิกของการใช้ชีวิตที่ มันควรมีเว้ยแต่กู <laughs> หลายๆคนในยุคนี้รวมถึงกูด้วยนะก็คือเราทำงานกัน จนมันหมดเวลาแล้วเราก็อยากจะได้แบบของกินที่อร่อยๆที่มันจะเติมใจเราใช่ป่ะแล้วเราก็แบบขี้เกียจจะออกกำลังกายเพราะว่าแค่งานเราก็เหนื่อยแล้วอันนี้กูเข้าใจทุกคนนะ แต่ว่ายังไงก็ดูแล work life balance แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆหรือใครแบบ มาแบบ you only live once ก็แล้วแต่อันนี้กูเคยเป็นคนแบบนั้นมันมาก่อนเหมือนกันกูเข้าใจการใช้ชีวิตให้มันนะมันสนุก <laughs> จริงๆ ยังไงก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมก็ฝากกันไว้ถ้าสมมุติว่ามึงมีแนวทางชีวิตยังไงก็ขอให้มึงใช้อย่างนั้นแล้วกันนะ ประมาณนี้นะไปเจอกันพรุ่งนี้